สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคกระบี่ไร่ใหญ่นะครับวันนี้เราจะพามาดูวัวทำการชนในเราวันที่สามวันที่ห้ากับวันที่หกพฤษภาคมนี้นะครับเราจะมาคุยเจ้าของวัวนะครับวัวของผีก็มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับน้องวัวตัวนี้สมาชิกแค่นี้หน้าจอนี่ก็เป็นคู่เอกอีกคู่นึงนะครับหกแสนสองหมื่นบาทไม่รวมเสริมเหมือนออกของรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่เบ้าผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับพี่เบ้าเชิญเชิญแนะนำตัวรู้จักนะครับ
เสือกล้าครับ
ครับผมพี่กลาอยู่ใครของได้ครับ
สายโก้โจกเจริญใจครับ
ครับผมน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่กา
ก้าวเลยเนื้อกำมันใหญ่ครับเพื่อนักบิน
หรือว่านักบินครับผมน้องเขาอายุกี่ปีครับพี่กา
หกเจ็ดหกเจ็ดปีได้
ประมาณ หกเจ็ดปีได้นะครับเป็นลุงทายาทเลยพี่ก้าวผมจำได้นี่ครับ
แต่อยากได้อ้วกรุด
ทายาวัวครุฑนะครับน้องเขาจะมีครั้งนะครับพี่
อาวุธเลยครับ
ห้าคนละครั้งล่าสุดหนาได้มาครับ
นาระตูนครับ
หนาสตูลมากี่นาทีครับพี่
ผีทิพว่าได้
ยี่สิบแปดนาทีนะครับติดกูแล้วนี้มากี่นาทีครับพี่ก้าว
วางตามที่ผู้เลือก
สามสิบเริ่มวินาทางชนหนองเป็นเงี้ยเปิดเผยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับผม
ตั้งโก้ไว้เปิดบ้างนี้
ตั้งคอเปิดพาไปนะครับผมพี่พาน้องอยู่ของเกี่ยววันละครับ
เจ็ดวันวันนี้ครับ
เจ็ดวันพอดีนะครับความยุติธรรมมาสะดวกสบายดีกันนะ
ครับ
ทุกครูเรานี้กินยากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับ
กินน้ำนี้ครับแต่ย่ามันเหลือนิดนะครับ
ยาต้องเหลือสักนิดนะยับดนมั้งไหมครับพี่
มีครับมีครับ
มีนะจำความไหม
จับหมด
จำนะครับพี่พาน้องเดินมันกิโลครับ
สิบลูกครับ
สิบโลนี้เบายังครับพี่
ยังครับ
ยังนะครับยาที่พี่ให้เองรวมมีแปลงรวมทีมงานมาส่งครับ
หน้าเองของตีมาด้วยครับ
เอาทีมงานด้วยมาส่งด้วยนะครับพี่ล้อมซึ่งมวลชนตอนนี้ในสายตาของพี่นักบินก็มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณการทิพย์เลยครับ
การซื้อเปอร์เซ็นต์มวลชนก็
เต็มร้อยเลย
เต็มร้อยนะครับย้ายครับฟ้าทั้ง เอฟ ซี ผู้ติดตามของข้าวเลยเฮ็ดนะครับบรรยายเราเจ้านักบินนะครับ
ฝากอ่า เอฟซีนักบินด้วยครับมาช่วยมาเชียร์ด้วยครับ
ครับผม ครับผมให้น้องเขาเอาเบียร์เอาชัยชนะเอาขายนะครับครับผมยังให้สมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจกับข้าวเรือเฮ็ดเนื้อคำบรรยายและนักบินนะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคกระบี่ได้เยอะนะครับรอบนี้กระบี่ทำการชมสร้างวันนะครับวันที่สามวันที่ห้าวันที่หกพฤษภาคมส่วนเจ้านักบินทำงานชนหกแสนสองหมื่นบาทมีรวมเสมอหนอนะครับยังไงผมขอพี่กานักบินเอาหนึ่งแสนลบขายนะครับพี่ขอบคุณมาด้วยสมัยขอบคุณขอบคุณมาครับสวัสดีครับ